ปี 2566 เชียงใหม่มีผู้ป่วยโรคซึมเศร้า 34,692 คน ซึ่งสูงที่สุดในประเทศไทย และจังหวัดเขตภาคเหนือตอนบนมีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จสูงที่สุด ผมพนาครับ ในวันนี้ผมมีเรื่องของเด็กคนหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟัง เด็กคนนี้กำลังเผชิญอยู่กับภาวะซึมเศร้า ในตอนที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่หม่นหมอง ทุกคนเชื่อไหมครับ ว่าเขาต้องเจอกับผู้คนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นทั้งบวกและลบ เด็กคนนี้เนี่ยเขาคิดว่าตัวเองแกร่งพอที่จะรับมือกับข้อความเหล่านั้นได้ แต่ในความเป็นจริง เด็กคนนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ ข้อความที่เขาได้รับเนี่ยมันหนักสำหรับเขามาก ถึงบอกว่าแกล้งเป็นหรือเปล่า สำออยไหมแบบนี้ หรือแค่นี้เองทำไมเขาถึงทำไม่ได้ วันแรกที่เด็กคนนี้กินยา หมอบอกว่าจะช่วยทำให้เขามีสมาธิมากขึ้น โฟกัสกับสิ่งต่างๆรอบตัวของเขา แต่พอเขาได้ตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาก็รู้สึกไม่ค่อยโอเค จัดการกับความรู้สึก รับมือกับอะไรไม่ได้เลย รู้สึกเศร้า แล้วจู่ๆ เด็กคนนั้นก็ร้องไห้ออกมาครับ ใช่ครับ เด็กคนนั้นคือผมเอง หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าผมผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาได้ยังไง ในช่วงแรกมันอาจจะยากนะครับ กับการที่ได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือการที่มัวคิดแต่สิ่งเก่าว่าเราจะข้ามผ่านมันไปได้ยังไง แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ยากเลยครับ เพียงแค่เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆ การเริ่มปรับมุมมองของตัวเรา การออกไปพบกับสังคมใหม่ๆ ไปเจอผู้คน เจอคนที่เรารัก ไปในสถานที่ที่เรายังไม่เคยไป สิ่งเหล่านี้เองจะทำให้ตัวเรามีความสุขขึ้นมาได้ครับ มันก็ทำให้เราเริ่มที่จะรักตัวเองครับ การรักตัวเอง อาจจะเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนมองว่า มันยาก มันยากมาก ๆ แต่ในความเป็นจริง มันง่ายมากครับ คุณลองเดินไปเลยครับ ไปที่กระจก คุณมองตัวของคุณเอง มองให้เห็นว่านี่คือตัวของคุณ และภูมิใจกับมันครับ บอกกับตัวเองทุกวัน ยิ้มหน้ากระจกไปเลยครับ ให้รู้ว่านี่เนี่ย คือตัวตนที่แท้จริงของคุณ ชีวิตที่มีความสุข คือชีวิตที่พอใจในสิ่งที่มี ชีวิตที่ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ชีวิตที่ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ใครจะว่ายังไง ก็ช่างเขา อย่าลืมนะครับ การเผชิญกับความเศร้า จุดสิ้นสุดของมัน คือการเปิดรับโลกใบใหม่ แล้วยิ้มในทุกวัน อย่าลืมยิ้มเยอะๆนะครับ อย่ามัวแต่จมปลัก เพียงเพราะถ้อยคำของคนอื่น รักตัวเองให้มากๆนะครับ